ในวันนี้หรือในการนี้ผมขอสนับสนุนการสร้างวัฒนธรรมเชิงป้องกัน3ประการตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือการมีสติรู้ตัวมีวินัยถูกต้องเอื้ออาทรใส่ใจ นี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการในเวลานี้ให้มากที่สุดหรือต่อไปก็ตาม นะการมีสติรู้ตัววินัยถูกต้องเอื้ออาทรใส่ใจ นะเป็นวัฒนธรรมของไทยที่มีอย่างยาวนานโดยเฉพาะความเอื้ออาทร จิตสาธารณะเผื่อแผ่แบ่งปันรักเพื่อนรักครอบครัวรักตัวเองรักคนอื่นนะสิ่งเหล่านี้เราต้องเสริมสร้างให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของแรงงานก็คือผู้ประกอบการนายจ้างพี่น้องผู้ใช้แรงงานและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมป้องกัน และประยุกต์เป็นค่านิยมในการทำงานของเรานะครับคำว่าค่านิยมมันสำคัญเหมือนกันค่านิยมมีหลายเรื่อง นะค่านิยมในความ รักชาติ นะรัก คนอื่น รักธรรมชาติอะไรต่างๆมันต้องมีค่านิยมที่ดีๆเหล่านี้ซึ่งเราสร้างกันมายาวนานแล้วนะประเทศไทยไม่ได้มีเกิดมาเมื่อ10 ปี100 ปีที่ผ่านมาหลายร้อยปีมาแล้ว ค่อยๆสร้างกันขึ้นมาแล้วก็สร้างกันต่อไป แล้วก็สร้างค่านิยมในทุกๆเรื่องของเรา ในการที่เป็นคนไทยเป็นประเทศไทย ที่มีอัตลักษณ์มายาวนานนั่นคือประเทศไทยที่มีความแตกต่างกันหลายประเทศนั่นคือโอกาสนั่นคือซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเราด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นตระหนักดีว่าการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดในสังคมบ้านเรานั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ อย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนต้นแล้วก็คือเริ่มที่ตัวเองก่อนเสมอ นะพร้อมกับความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนทุกแห่งเพื่อจะปรับตัวเองในการสร้างมิติใหม่ ในการทำงานที่เน้นสวัสดิภาพและความปลอดภัยไร้เกณฑ์เสี่ยง นะอะไรก็เสี่ยงทั้งนั้นแหละนะถ้าไม่เสี่ยงกันเลยก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่มีความเสี่ยง แต่ก็ไม่แน่มันก็มีความเสี่ยงอย่างอื่นเกิดขึ้นนะไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครไม่ไปทำงานที่ไหนไม่เดินทางไม่นะสุขภาพมันก็ตัวเองกันนะมันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดนะเราต้องช่วยกันนะทั้งตัวเองและคนอื่นด้วยเราจะต้องมีแผนเผชิญเหตุ เพื่อระงับความเสียหายและแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีมีการซักซ้อมการปฏิบัติเป็นระยะระยะ เหล่านี้เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องการเตรียมการการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีแผน นะเพื่อจะระงับความเสียหายและแก้ไขสถานการณ์ในทันท่วงทีมันต้องมีการซักซ้อม นะให้ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่อะไรมันจะเกิดขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง นะเขาเรียกว่าตั้งสมมติฐานเอาไว้เสร็จแล้วก็ทำแผนไว้ว่าถ้าเกิดนี่ระดับ1 2 3จะทำอย่างไรยังไงนะมันจะได้มีแผนเผชิญเหตุไว้ล่วงหน้านะครับ ในวันนี้ผมถือว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือให้ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ และก็เป็นส่วนในการทำงานของทุกคนทุกตำแหน่ง ผมก็อยากให้ผู้ใช้แรงงานของเราจำนวน มากกว่า37ล้านคนตามยอดที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะผมต้องการให้คนเหล่านี้มีความสุขได้รับการดูแลความปลอดภัยระหว่างการทำงาน นะเพราะฉะนั้นด้วยค่านิยมใหม่อันนี้ นะ ก็เพราะทุกท่านทุกชีวิตนั้นเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศ และข้อสำคัญสุดเป็นทรัพยากรเป็นคนที่มีค่าที่สุดในครอบครัวของท่าน นะในฐานะผู้นำครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศของเราในวันนี้และอนาคตด้วย ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าองค์ประกอบหนึ่งที่ทำประเทศเรามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามวิสัยทัศน์อันนั้นของรัฐบาล ก็คือความมั่นคงปลอดภัยและความผาสุกของผู้ประกอบการนายจ้างและลูกจ้าง